เอ อมูเลต เฮลโล โซล่า
ฝันเห็นผีเต็มไปหมดเลย
ผู้หญิงใส่สบาย
อุ้ย
ลอยอยู่ในอากาศระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสอง แต่หน้าตาเขาอะสวยแต่ เละนะ
อุ้ย
หลังพัดลมตรงพัดลมเลย ผู้หญิงยืนอยู่แต่ว่าเป็นมวยผมต่ำนะพี่เจ ผมดำไม่ได้แก่มากอาจจะสี่สิบห้าสิบยืนยิ้ม
อ่า อ่า
ผู้หญิงที่พี่เจเห็นหอเขาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาแบบไม่ให้ขึ้นไป
ก็คือเขายืนอยู่นี่เลย
เออ
เนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าหนูจะขึ้น อุ๊ยพี่เจ
อืมฮึ
ผู้หญิงคนนี้ที่มานู่นนู่นนู่นคนที่สองคนกลางอ่ะ
อ่า
ที่มาให้เห็นตอนแรกที่บอกว่ามวยผมต่ำๆอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
คนนี้เลย
คุณนับถือเจ้าแม่กวนอิมไหม
นับถือครับ
พระโพธิสัตว์กวนอิมไหม
นับถือครับ
พี่โอเป็นคนคนหนึ่งที่ ใช้คำว่าใกล้ชิดท่านแล้วกัน ผมไม่รู้นะผมอยากสื่ออยากให้ลองสื่อดู
อ่าตั้งใจป่ะล่ะตั้งใจก็เอาธูปมาก็ได้
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
ครับ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะและวันนี้เราอยู่ที่คลองด่าน
อือฮึ อ่าใช่
อืม
คลองด่านเลยนะ
บางบ่อ
บางบ่อ
บางบ่อคลองด่านบางบ่อนะซึ่งเรื่องราวเนี่ยบ้านหลังนี้ที่คุณเห็นเนี่ยประมาณห้าสิบปี
โอ้นานนาน
มาพร้อมสะพานข้ามคลอง
ใช
อ่า
่
และที่สำคัญครับพื้นที่นี้เนี่ยที่นี่เขาอยู่กันมาเป็นร้อยปีแล้ว
ใช่
โอ้
ตั้งแต่รุ่นอาม่า
โอ้ยาวนาน
อ่าและอาม่าเพิ่งเสียไปเมื่อช่วงโควิดนี่เอง อาม่าอายุร้อยสามปีโอ้โห
เออ
อยู่กันมานานมากนะคุณแม็ก เจ้าของเรื่อง บอกว่า ฝันเห็น ผีเต็มไปหมดเลย
อืม
คนนู้นคนนี้คนนั้นโอ้อะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยแล้วประกอบกับอาม่านี่แหละ
อือฮึ
เป็นคนเอาบางสิ่งบางอย่างมาไว้ในบ้านก็เยอะเช่นกัน ก็เลยทำให้เฮ้ยมันเกิดจากอะไรทำไมเขาถึงฝันเห็นอะไรแบบนี้หรือแม้แต่ชีวิตทำไมมันถึงดิ่งลงอ่าเอางี้ละกันเชิญคุณแม็กก่อนเลยอ่ะสวัสดีครับคุณแม็กนี่อยู่ข้าง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ผมจะเจอคือเจอในรูปแบบความฝันครับคือว่าถ้าเกิดจะให้สัมผัสเจอเป็นตัวเป็นตนเงี้ยผมไม่สามารถที่จะมองเห็นได้แต่ว่าของผมอะมีความรู้สึกเวลานอนเงี้ยหรือจะมีเซนส์เนี่ยคือส่วนใหญ่จะมาสื่อทางด้านความฝันนะครับในฝันก็เห็นมีความรู้สึกว่ามีผู้หญิงอะอยู่ข้างๆผมก็เลยเอามืออะจับหัวผู้หญิงแล้วดึงขึ้นมาแล้วเป็นหน้าผู้หญิงที่เป็นผีก็เลยก็ได้ครับซึ่งตอนนั้นผมตกใจมาก แต่ด้วยว่าความกลัวแล้วผมก็ตั้งจิตสื่อถึงเสด็จพ่ออย่างเงี้ยครับก็แล้วก็เห็นเสด็จพ่อเนี่ยมาณประตูเปิดประตูมาแล้วหลังจากนั้นไอ้ในความมืดตรงนั้นก็คือสว่างขึ้น
น้องส้มเห็นอะไรบ้าง
เอ่อจากหน้าบ้านเนาะ
ครับ
หนูไม่ได้รับรู้ถึงพลังงานของเจ้าที่เลย
อ่า
หนึ่ง
ไม่มีเจ้าที่เจ้าทาง
มันมันเหมือนมีแต่มันเข้าไม่ถึงตัวบ้านยังไงก็ไม่รู้พี่เจมันแปลกๆมันเหมือนกับเคยมีแต่ตอนนี้ไม่ดีอะ
ครับอ่า อ่า
แล้วก็เห็นเป็นผู้ชายแต่ไม่ใช่คุณพ่อนะคะเห็นเป็นผู้ชายไม่สูงมากนะคะแล้วก็ผมขาวแล้วก็เอ่อใส่เสื้อสีฟ้าๆคล้ายๆเสื้อเชิ้ต
นั่น อ่า
แล้วก็เดินจากตรงเนี้ยทะลุเข้าไปตรงหลังบ้าน
ครับ
แต่ไม่ใช่คุณพ่อนะเขาเหมือนเป็น
อ่า เหมือนคนเป็นคนที่เคยอยู่ที่นี่
ใช่เหมือนคนที่เคยอยู่ที่นี่หรือเคยเป็น
อ่า บรรพบุรุษ
ญาติอะไรแบบเนี้ยเออบรรพบุรุษอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า อ่าฮะ
นั่นแหละแล้วก็เมื่อกี้ที่เราเข้าไปถ่ายกันหนูเห็นผู้หญิงใส่สบาย
ครับ อุ้ย
ลอยอยู่ในอากาศระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองซึ่งหนูไม่แน่ใจว่าทำเลเขาอยู่ตรงไหน
อ่า
และหนูรู้สึกว่าเขามากับของอะไรบางอย่าง
มากับบางสิ่งบางอย่างด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ เอาสองอย่างนี้ก่อนนะ เอาสองอย่างนี้ก่อน ผู้ชายมีไหม
เออถ้าผู้ชายถ้าเกิดบรรพบุรุษของผมเนี่ยก็มีเหล่ากงเหล่าม่าอยู่เหมือนกันครับ
อ่า
เอาเอาเราโกงก่อน
ครับผม
ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเป็นยังไงผมเผ้า
ต้องบอก ตามตรงว่ามีแต่รูป
มีแต่รูป
อ๋อ
มี
อันนี้ไม่รู้ยังไม่รู้นะว่าเป็นใคร แต่น่าจะเป็นบรรพบุรุษ
ใช่ค่ะรู้สึกเลยว่าเป็นบรรพบุรุษ
อ่ะ ผู้หญิงใส่สบายสี
หนูเห็นไม่ชัดแต่หนูเห็นเหมือนสบายสีออกเขียวเขียว
อ่า
แล้วผ้าถุงเนี่ยจะออกไปทางเดะชมพูชมพูยังไงก็ไม่รู้ดูแต่งกันแบบ contrast มากเลยสี feel คล้ายๆแบบแม่นางไม้ feel คล้ายๆแบบวิญญาณที่มากับไม้หรือวิญญาณที่มากับอะไรที่มันเป็นของของวัตถุมงคลของขลังอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่าอ่าอ่า
feel นั้นอะแต่หน้าตาเขาอะสวยแต่เละนะ
อุ้ย สวยแต่เละ อ่ะโอเคเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนนี่สิ่งที่เห็นสอง
ค่ะ ค่ะ
สองอย่าง
สองอย่าง
พี่โอบ้านหลังนี้หันหน้าที่ไหน
อ๋อบ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
พิงตกใต้
พิงตกใต้
อ่ะบ้านหลังนี้ส่งผลยังไงบ้างครับเท่าที่เห็นแล้ว
โอ้โหนี่นะเจอสะพานเลยครับข้างหน้าหน้าเรา
ครับ อ่า
จากเสาไฟฟ้าที่ชงมากับหน้าบ้าน
อ่า
เนี่ยหลักๆเลย
การเงินการงาน
การเงินการงานความเจริญรุ่งเรือง
อ่า
อ่าก็จะมีปัญหาความมั่นคงในหลุดแน่นอน
ครับ อ่าเป็นไหม
เป็นครับ
การเงินมีปัญหาไหม
เป็น
การงานมีปัญหาไหม
การงานตอนทรง ๆ ครับทรง
อ่า
ๆ ครับทรง
ความเจริญรุ่งเรืองคืออะไร
ๆ
ความเจริญคือความเจริญก้าวหน้า
อ่าในหน้าที่การงานของบ้าน
ของบ้าน ใช่
มีไหมเป็นไหม
เออ เป็นครับ
มีปัญหาหมดเลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้สะพานเท่าที่เราเคยถ่ายมาเป็นหมดแบบนี้
เป็นหมดแล้วก็โดนเสาไฟฟ้าอีกครับพี่เจ
ครับด้วยชัยภูมิที่ว่าด้วยชัยภูมิที่ว่าก่อนมีผลอะไรที่ทำให้คุณแม็กเนี่ย เขาฝันเห็นผีไหม
อืมจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องการฝันเห็นผีหรือสิ่งที่ไม่ดีแต่ถ้าถ้าถ้าใจผมมองตรงเนี้ยบ้านเนี่ยมันจะจะออกหยินหน่อยพี่
อ่ะ
อ่าเพราะว่าถนนกับพื้นบ้านอ่ะต่ำ
ครับ
มันก็จะเป็นหยินหยินก็คือพลังงานสีดำไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
อ่าฮะ
อ่ามันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น
เลยเลยมีโอกาสที่จะเจออะไรแบบนี้ได้
เจออ่าโอกาสมีครับ
ค่ะ
อ่ะตรงนี้เดี๋ยวเสียงพอดีเสียงรถมันดังมากเดี๋ยวผมขออนุญาตมูฟเข้าไปข้างในนะ
ค่ะ
อ่าฮะ
เข้ามาด้านใน ซึ่งเป็นร้านขาย
อุปกรณ์
อุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์อย่างนี้เรียกว่าอะไรฮาร์ดแวร์
ฮาร์ดแวร์ครับ
เนาะ
ใช่ครับฮาร์ดแวร์
อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ซึ่งถ้าเข้ามาเนี่ย คุณจะ คุณจะรู้สึกถึง ความ โบราณแล้วกันนะของบ้านริมคลองคล้ายๆเหมือนบ้านริมคลอง
อืม
โอ้ย้อนยุคเลยนะเนี่ย
อ่าย้อนยุคไปเลยหลังนี้แค่ห้าสิบปีนะ
อ่า
แค่ห้าสิบปีแต่เขาเรียกอะไรอะมีเฟอร์นิเจอร์เก่าๆอยู่ผสมเต็มไปหมดเลยเห็นอะไรอีกมันนิกา
หนูเห็นมือที่โผล่ออกมาจากชั้นสองตรงนู้น ใช่
นี่นะลองนี้เหรอ
ใช่ มันมันมาแต่มือพี่มันไม่เห็นตัวแต่ว่า มาหลายคนนะ
คุณกำลังจะบอกว่า
เวลาฝันฝันเห็นฝูงชนหรือเปล่าคะ
เออ
เคย เคย
เป็นยังไงเป็นไง
อย่างวันเนี้ยที่จะมาก่อนรายการเนี่ย ผม
ครับ
ช่วงประมาณสายๆผมก็ยังฝันเห็นเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม
เอาเพราะผมผมนะผมมองเป็นคนเขมรเลยเป็นมีเลือด แล้วในฝันก็ก็มีคุณพ่ออยู่ด้วยเขาบอกพ่อเห็นไหมพ่อเห็นไหม จนเราก็ตื่นมา
อืม
เออแต่เราก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าโอเคเราจะเก็บ detail นี้ไว้แล้ว
เป็นร่างไม่สูงมากแล้วก็จมูก เขาเรียกว่าอะไรจมูก แบนๆป้านๆปะ
ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ไม่จำไม่ได้
อันนี้ใช่แต่หนึ่งเรื่องแต่ว่า ย้อนไปนานอีกก็เคยเห็นอยู่แบบเดินขึ้นลงแบบเยอะมากแต่มันไม่ใช่บ้านผมแต่ฝันเห็นว่าแบบ
อ๋อฝัน
ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าพอดีเห็นถามว่าเห็นฝุ่นชนก็คือสิ่งที่ผมจำได้ว่า
ค่ะ
อ่าฮะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเริ่มเจออะไรหรือมีอะไรทักที่ตรงเอาเรื่องที่เราฝันเข้ามาได้เลยนะอ่าน้อง
มีประมาณนี้ครับ
มองว่าเป็นยังไงน้องส้ม
หนูมองว่ามันมีวิญญาณตกค้างอยู่อาศัยภายในบ้านเรือนและซ่อนเร้นตามมุมหลืบบางบางมุมหลืบอะ
อืม
อืม
ค่ะซึ่งบ้านนี้มีมุมเยอะ
บ้านเราเนี่ยนะ
บ้านนี้
ไม่เกี่ยวกับบ้านอื่นนะ
หนูไม่แน่ใจเพราะหนูยังไม่ได้ไปบ้านอื่นแต่ถ้าเอาบ้านเนี้ยหนูรู้สึกว่ามี
อันนี้ต้องถามอีกว่าเจ้าบ้านเจ้าของบ้านน่ะข้างซ้ายซีกซ้ายใครมีปัญหาบ้าง
อืม
อ่า
ร่างกายซีกซ้ายใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
ที่ซีกซ้ายอะ ผมไม่แน่ใจอะ ไม่แน่ใจ
อ่านี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ซ้ายไป
อา ใช่ครับฝั่งซ้าย
ซ้าย
เนี่ยคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับ
อ่า
พี่ชายหรือแม้แต่ตัวเราคนที่อยู่บ้านหลังนี้มีใครมีปัญหาบ้าง
อืม ถ้า ถ้าถาม ณ ปัจจุบันยัง ยังไม่ได้แบบเจาะจงชัดเจน แต่ถ้าเกิดหลังจากอันเนี้ย ผมอาจจะไปเช็กอีกทีหนึ่ง
อ่าลองดู
อ่าฮะไม่ไม่ใช่พอบอกปุ๊บโอ้โหเป็นขึ้น
ใช่ ต้องเรียนซ้ำ <chuckles>
เป็น
มาทันทีนะไม่เอานะ
ใช่ ๆ ๆ
อย่ามโนนะ
เอออย่ามาโดนะเออคือไม่เป็นก็คือไม่เป็นอันนี้เราก็แค่เช็คจากฮวงจุ้ยแค่นั้นเอง
อย่ามโนมโน ใช่
อันนี้ห้องอะไรเอ่ย
จะเป็นห้องออกกำลังกายครับ
ห้องออกกำลังกายที่ทุกวันนี้
ใช่ ผสม
น่าจะเปิดประตูไม่ได้แล้ว
มีก็วางเก้าอี้ไปด้วย
อ่าฮะ
ขออนุญาตครับ
ได้ครับ
คุณตาที่หนูเห็นตอนแรกอะค่ะเขายืนอยู่หน้าบ้าน
อืม อืม
แล้วก็ เหมือนพยายามทำมืออย่างเงี้ยประมาณให้ขึ้นให้ขึ้นขึ้นบ้าน
อืม
อืม
ขึ้นบ้าน
อ๋อลุ้นลุ้น
อ่าฮะ
ใช่หนูไม่รู้ว่า
อ๋อเชียร์เชียร์อย่าเลยนะ
ตอนนี้พยายามจะให้ขึ้นบ้านอย่างเดียวเลยนะ
หนูไม่รู้ชั้นสองมี
เชียร์ใช่ไหม
เออ
หนูไม่รู้ชั้นสองมีอะไรแต่หนูรู้สึกว่าทำไมสิ่งที่สิ่งที่เขาอยู่บริเวณเนี้ยเขาแบบ
เออ อืม
เรียกเราจังเลยแล้วก็ขนลุกตลอดเวลา
อ่าฮะ
ขนลุกเบาๆตลอดเวลา
โอ้
อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไป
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 แน่นอน
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวขอดูก่อนตอนนี้เท่าที่เห็นนี่ประมาณนี้นะ
เออ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวมีอีกจุดหนึ่งน้องส้มเดี๋ยวจะให้ไปดูในครัว
ขอบคุณค่ะสปอนเซอ
ขอบคุณครับสปอนเซอร์แหมถ้าไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีเรานะฮะใครที่อยากสนับสนุนรายการ
ร์ จ้ะ ค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีให้เราได้ไปต่อเนี่ยโอ้โห
อือฮึ ครับ
จ้า
กราบเลยครับนี่โทรมาเบอร์นี้เลยนะฮะ
ขอขอบคุณเออ m u l e t ค่ะ
โอ้ไหว้สวยมากเลยขอขอบคุณเออ m u l e t ครับ <laughs> เครื่องรางของขลังนะ
ใช่
นี่เลยเขาย้ายตลาดแล้วด้วย
ใช่ไปที่ตลาดส่วนมาก
อ่า เข้าไปเลือกหาดูได้ที่ช็อป
ที่ชอบ
ตลาดสวนหมาก
ใช่
นะฮะเข้าไปดูได้เลยมีโอ้โหของดีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย
ดีหรือว่าใครจะส่งซ่อมที่นี่เขาก็รับปรึกษาด้วยเหมือนกัน
อ่าฮะ เข้าไปติดตามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่เพจ A
เออ m u l e t ค่ะ
Amulet ครับผม
ขอขอบคุณฮัลโหลโซล่า
นี่ครับอยากจะติดโซลาร์เซลล์ช่วงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าค่าไฟขึ้นแล้ว
ล้อเนี่ยก็ซ้อมตกนรกขนาดนี้
ใช่ และถ้าคุณติดตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว หรือติดตั้งแต่ต้นปีตอนนี้ประหยัดไปเยอะแล้วนะติดโซลาร์เซลล์นะผมบอกเลยหาบริษัทที่ดีปัญหาเกิดคุณตามหาคนคนนั้นได้ไหม
อืม เออบริการหลังการขายนะ
และ Hello Solar เรายังอยู่ตรงนี้โทรมาได้เลยครับผม
พี่เจ ตรงบันไดค่ะ
ครับ นี่นะ
หลังพัดลมตรงพัดลมเลย
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงยืนอยู่
นี่นะ นี่นะ
ใช่
ผู้หญิงนะ
ขยับไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้หญิงยืนอยู่แต่ว่าเป็นมวยผมต่ำนะพี่เจผมดำไม่ได้แก่มากอาจจะสี่สิบห้าสิบ
อ่า อ่า ครับ
ยืนยิ้ม
ยืนยิ้มอยู่
แต่หนูไม่แน่ใจว่าสี่สิบห้าสิบจริงหรือเปล่าหรืออาจจะแก่กว่านั้นเพราะเป็นคนแก่ค่ะหน้าคือออกแก่
อ่า อืม
แต่ไม่แต่ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้หง่อมมากหรือถึงขนาดร้อยปีซึ่งไม่น่าใช่อาม่า
อ่าฮะ อันนี้เขาใส่ชุดอะไร
เขาใส่เสื้อคอกลมเหมือนเสื้อตัดสมัยก่อนแล้วเป็นกระดุมผ่าหน้าแล้วแขนประมาณเนี้ยแขนสามส่วนเนาะประมาณเนี้ยแล้วก็สีออกเทาๆประมาณนี้
อ่าฮะ อ่าอ่า เคยฝันเห็นไหม คุณแม่เคยฝันเห็นไหมคนนี้
ไม่เคยครับ ไม่เคยใช่ครับ
ไม่เคยเห็น อุ้ยนี่ทำไมเขามาอยู่ที่นี่ได้
หนูว่าเขาหลังบ้านเป็นไรคะ
ฝั่งบ้านก็เป็น เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งอะครับใช่ครับ
บ้านหลังหนึ่งเลย หลังชนกันเลย
ใช่ครับใช่
อ่าฮะ อันนี้เขาสื่อสารได้ไหม สวัสดีครับ
เขาเดินนำขึ้นชั้นสอง
อุ้ย ทุกคนพยายามจะให้ไปชั้นสองหมดเลย
จะไปชั้นสองหมดเลยเออ
พี่ควรกลัวไหม ทุกคนควรกลัวไหม
ไม่อ่ะไม่ได้ดูน่ากลัวแต่เขาดูเป็น keyword บางอย่างเหมือนเขาอยู่ตรงนี้อยู่มานานแล้วแล้วก็อยู่มาเกินห้าสิบปีแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วอยู่โดยที่ไม่ได้มีใครเซ่นไหว้อะไรเขาเลยซึ่งเขาก็ไม่ใช่เจ้าที่แต่เขาก็ไม่ใช่หนูไม่แน่ใจว่าเขาสัมภเวสีหรือเปล่าหรือเขาเป็นวิญญาณคนที่เป็นญาติพี่น้องแล้ว
อืม
อยู่ตกค้างอยู่ในบ้าน
อ่าฮะ เมื่อ เมื่อสักครู่นี้เห็นมีถามว่าที่นี่มีคนเสียชีวิตเยอะไหม ถนนด้านหน้า
ถ้าเกิดถนนมี มีดีกว่า แต่ว่าเยอะขนาดไหน ก็ สถิติผมไม่สามารถเทียบได้นะ แต่ว่ามันมี
อืม
มันมีครับมีครับ
ทุกปีไหม
เอ่อ ผมเฉลี่ยให้เลยว่าปีละคนก็ได้ครับ
ปีละครั้งปีละคนเลยนะ
ปีละครั้งใช่ครับ
มีคนเสียชีวิตอยู่เนี่ย เขามีโอกาสเข้าบ้านหลังนี้ได้ไหม
ก็ได้เพราะว่านี้ไม่ไม่ไม่เจอเจ้าที่เลยค่ะ
เรายังไม่เห็นสิ่งป้องกัน
ใช่ค่ะ
ว่างั้นเถอะ
ใช่แต่หนูมีความรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ไม่ใช่สัมภเวสีซะทีเดียวพี่เจ
อือฮึ อือฮึ
ถามนิดนึงพอมีญาติคนไหนที่แต่งตัวประมาณที่ส้มบอกไปไหมคะ
อา
หรือนึกออกไหม
แต่
ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่นะ
ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่นะคะ
อ้ออ๋อถ้า ถ้าญาติชอบการแต่งตัวมีอยู่ครับ
ที่เสียชีวิตแล้วนะ
ที่เสียชีวิตแล้วที่แต่งตัวแบบที่ส้มบอกไปนะ
ใช่ๆอะฮะ เฮ้ย ผมไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาจะเป็นคนชอบแต่งตัวชอบตักเสื้อผ้า
เหรอ
อ่าเป็นคนตัดเสื้อผ้าใส่เอง
ใช่
อ่ะพี่โอตรงนี้พอดีว่าในเรื่องของชัยภูมิฮวงจุ้ยผมต้องทักเรื่องนี้ครับ
ครับ ครับผม
นี่บันไดอ่ะ
นี่
อันนี้คือบันไดขึ้นบ้าน
ค่ะ
พอลงมาเนี่ย
เจอเตา
เจอเต่า
เตา
อืมเจอเตาสองเตา
เออสามเตาเลย
อืม
สามเตาอีก
นี่อีกเตาหนึ่ง
อ่าฮะนี่
อ่า
เตาก็จะอยู่ในโซนนี้แหละ
ครับ อ่ะ
อ่าของบ้านเลยในครัว
อันนี้ส่งผลยังไงการที่บันไดชนเตาแบบนี้
ก็จะมีผลคือเรื่องของครอบครัว เพราะในครอบครัวเราเนี่ยเตาเป็นส่วนสำคัญเลยนะ
ครับ อืม อือฮึ
เป็นเป็นปัจจัยหลัก
ครับ
อ่าเวลาเราจุดเตาแก๊สเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่ให้ลมผ่านลมโดนลม
อ่าไม่ ไม่ให้พิงลมอย่างนี้
อ่าเพราะจะทำให้ครอบครัวเนี่ยแกว่ง
อ่า
อ่าตามตามหลักของฮวงจุ้ยนะเขาก็จะปิด
ครับ
อ่า
จะจะมีหน้าต่างตรงนู้นก็ได้
อ่าตรงนู้นได้ครับ
อ่า ตรงนี้ก็ได้แต่อย่าให้มีหลังเตา
ตรงนี้ก็ได้ แต่อย่าให้มีหลังเตา เพราะฉะนั้นเวลาเราทำจะทำครัวทำอาหารน่ะ
อ่า
อ่าก็จะเป็นทาง ทางนี้เนาะทางขวา
ครับ อืม
ไอ้ซ้ายสิซ้ายซ้ายวัน
อ่า ครับ
บันไดก็จะชงกับคนที่ทำละ
อ่า ครับ
อ่าทำกับข้าวทำอาหารประมาณนั้นอาจชงฝั่งนี้อาจจะมีแขนเอวอ่าบันได
อ่า ครับผม
อ่าฮะ
ครับ
หนูถามนิดนึงค่ะ
ว่า
อาม่าค่ะตัวไม่สูงมากใช่ไหมคะเตี้ยๆเนาะ
ไม่สูงครับ เตี้ย ๆ ครับ
แล้วก็เดินแบบ ขา
อ้อใช่
ไม่
มีไม้เท้า
ไม่ไม่ไม่ตรงอะเหมือนขยโยกขยเยกนิดนึงปะ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเดินโดยไม่มีไม้เท้าก็คือขยโยกขยเยกเลย
ๆ ใช่ครับ
หนูเห็นแล้วเขาใส่ผ้าถุงมาคะ
ใส่ครับ
อ่า
อยู่ไหน
ชั้นสองค่ะ
เอามาขึ้นชั้นสอง ทุกคนพยายามจะดันเราขึ้นชั้นสอง
เก่งนะเนี่ยปกติ ปกติอาม่าจะไม่ค่อยขึ้นข้างบนหรือเปล่าคะเพราะมีความรู้สึกว่าท่านเหมือนท่านจะเดินเข้าห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำปะ
ห้องน้ำและห้องส้วมตรงนี้ ใช่
อ่าท่านจะเดินเข้าห้องน้ำห้องส้วมห้องน้ำอะไรของท่านตรงเนี้ยแล้วท่านอันนี้คือภาพที่แบบ replay ซ้ำๆให้ต้องเห็นนะ
ใช่ครับ อืม
อืมอืม
แล้วท่านก็แบบว้าบไปแล้วก็อยู่ข้างบนชั้นสองแล้วแบบ
อ๋อ เรียก <chuckles>
เรียกด้วย
เรียกทำไมข้างบนมีอะไรอยากรู้
เออเออเออไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะต้องไปติดตาม
เออ
เมื่อกี้ผม เจอดวงวิญญาณหนึ่งแล้วกัน คุณส้ม
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ ตั้งแต่ข้างล่างแล้ว
ผู้ชายป่ะพี่เจ
อันนี้ผู้หญิงอ่ะผู้ผู้หญิงคนนี้แล้วลอยได้ด้วย
ผู้หญิง ชุดขาวป่ะ
เมื่อกี้ไม่ทันดู คือเห็นแต่หน้าขาวๆอยู่ตรงเนี้ย
ผมยาวไหม
อืม ผมยาว
ตรงใช่ไหมผมตรงใช่ไหม
ใช่ ใช่
คือคนเนี้ยหนูไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับมือที่เราเห็นเปล่าอ่ะ
ที่ตะกายตะกายอยู่ตลอดเวลา
ใช่พี่เจเพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่าพลังงานเขาอะคือหนูจะจับอัตลักษณ์พลังงานได้เนาะ
อืม
หนูรู้สึกว่าอัตลักษณ์พลังงานเขาอะคล้ายกับดวงวิญญาณผู้หญิงผู้ชายที่เอามือมาอย่างเงี้ย ให้เห็นอะ
มีไหมผู้หญิงคนที่ว่าเนี่ย
เคยฝัน แต่ผมไม่รู้คนเดียวกันหรือเปล่านะ
อืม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 
นั่นแหละครับ
คือเห็นคนนี้
ใช่ ในฝัน
คนนี้มาในฝันเขาทำอะไรนะ
ใช่ ผม เขาแค่อยู่ข้าง ๆ แล้วผมก็งงว่า
อืม
ผู้หญิงที่ไหนมาอยู่ข้างผม ผมก็เลย ช จับหัวขึ้นมาดูว่าว่าเป็นใคร
เฮ้ย
แล้วก็เป็นหน้าแบบเบี้ยว ๆ แล้วจนผมกลัว เฮ้ย
อืมอืม
เฮ้ย
แต่หน้าเขาไม่ได้อ้วนนะหน้าเขาจะแบบตอบตอบเรียว
เรียวสคือ
ห้องเรา
ใช่ครับ
ๆขออนุญาตนะคะ
ห้องผม ได้ครับ ก็รกหน่อยนะครับ ห้องส่วนตัวผม
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
เอ่อ เตียงนี้เป็นไม้อะไรคะ
ไม้อะไร
นานยัง
นานยังเออ
โอ้โฮ ก็ก่อนโควิด ถามว่าเป็นไม้อะไร เอ่อ ผมไม่รู้ชื่อ ไม้
คืออันนี้รับมาจากใครหรือเปล่า
เราไปซื้อจากโรงไม้ แล้วมาให้เขาทำให้
อ๋อซื้อไม้มาประกอบเอง
ใช่ครับ ใช่
เวลานอนแล้วรู้สึกเหมือนมีคนมานอนด้วยหรือรู้สึกนอนหลับไม่สนิทบ้างไหมคะ
หลับไม่สนิทครับ
เพราะว่าส้มเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยนั่งอยู่หัวเตียงตรงนู้นอะ
จริงว่าเนี่ยผู้หญิงชุดไทยที่เห็นข้างล่าง
ชุดไทยที่ลอยๆอะแล้วเขาบอกเขามากับไม้อะ
ถูกไหม อ่า
เออตอนแรกก็นึกว่าเป็นเครื่องรางของขลังอะไรช่วงนี้มีอาการภูมิแพ้บ้างไหมคะ
มีอยู่ตอนนี้นิดหน่อย
สามถึงสี่อาทิตย์ถึงไหมที่
ถึงครับถึง
ที่มีอาการเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกี่ยวกับพลังงานลบที่เป็นพลังงานของเขา
ใช่ครับ อ๋อ
อืม
ซึ่งส้มไม่ได้บอกว่าเขามาทำร้ายเรานะแต่การมีอยู่ของเขาอะมันทำให้เกิดพลังงานลบรอบตัวเรา
อืมอันนี้คือเห็นได้ชัดเลย
ชัดเลยค่ะ
คนนี้พี่โอเราเจอกัน
ใช่
แล้วเรามีวิธีแก้ยังไงครับ
อีกแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดปัจจุบันมัน
อืม
ถ้าวิธีแก้เหรอคะ เดี๋ยวส้มลองคุยแล้วเราให้เขาไปสู่ภพภูมิที่เขาควรจะไปหรือว่า
ได้ครับ
ไปที่อื่นละกัน
ได้ครับ
อันนี้อันนี้ส่วนของผู้หญิงชุดไทยนะเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะ
แล้วเราเป็นคนที่ปั่นให้ให้เขาอะฝันเรื่องราวแปลกๆช่วงสองถึงสามสัปดาห์มานี้ด้วย ฝันแบบไปที่แปลกๆหรือฝันไปที่ที่เราไม่คุ้นเคยไม่รู้จักแต่เจอคนเยอะหรือเจอคนที่แบบ เรากลัว
ใช่ครับ
เป็นปะ
เป็นครับ <chuckles>
เนี่ยเขาส่งผลพี่เจเหมือนดึงเขาไปสู่ภพภูมิอื่นๆมิติทับซ้อนอื่นๆที่มันเป็นโลกของคนตายอ่ะพี่เจ
อืมฮึอืมฮึ
อารมณ์แบบนางไม้อยากได้อ่ะ
อืมอืม
แต่ว่าพี่พี่เขายังมีบุญอยู่ไง
คือก็เห็นว่าเขามองเห็นและเจออยู่บ่อยเอ้าเข้าทางฉันเลย
พี่เข้าใจ feel แบบเหมือนผีแม่ไม้แล้วอยากได้ผู้ชายคนนี้ปะ
อ่าฮะ
หนูว่าคล้ายๆแบบนั้นเขาอยากได้แต่เขายังทำอะไรไม่ได้เพราะพี่เขายังไม่ดวงตก
อุ้ย เขาอยากได้ เหรอคุณมีแฟนยัง
มีแล้วครับ
มีแล้ว
มีแล้วครับ
เหรอไม่ไม่เคยเจออะไรใช่ไหมนอนหลับกลางคืน
ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ ที่ผมบอกว่าตัวเป็น ๆ ผีไม่เคยเจอ แต่ว่า ในรูปแบบฝันน่ะ
อ่า
บ่อย
อา
คราวนี้ในทางของฮวงจุ้ยก็เห็นอยู่เนาะพี่โอเนาะ
อ่าหันหัวไปหน้าบ้านที่มีสะพาน
หันหัวไปเอา
รถวิ่ง
รถวิ่ง
อ่าจะทำให้ปวดหัวไมเกรน
ครับ
ปวดเมื่อยตั้งแต่หัวจนศีรษะมาถึงบ่าไหล่
อืม ครับผม
อ่าฮะนั่นแหละแล้วก็สีสีทำให้ตัวเองเนี่ยไม่กระตือรือร้นที่
แล้วถ้าเปลี่ยนสีควรสีอะไรดีครับ
สีขาว
ขาวดีกว่า
อ่าสีขาว
อืมฮึ นี่คุณส้ม
ค่ะ
ที่คุณเห็น อาม่า
อืม
ผอมๆ
หมายถึงอาม่าหรือผู้หญิงมวยต่ำ
อาม่าอาม่า
อาม่าอ่ะผอมไม่ไม่ถือว่าอ้วนแต่ก็เหมือนมีเนื้อนิดนึง
ใส่ผ้าถุง
ใส่ผ้าถุง
ผมประมาณนี้
ใช่ซอยซอยแต่ผมขาวนะ
ใช่ อ่าใช่คนนี้ไหม
ไหนอะ
นู่นไง
หนูว่าใช่ในใน body ในอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
แต่ว่าความที่หนูเห็นน่ะคือแก่กว่านี้เยอะ
อืมฮึ
อือฮึ ใช่
อันนี้น่าจะนานแล้วเหมือนกัน
แต่แต่ด้วยทรงไหล่อะทรงหัวไหล่กับคอกับกะโหลกอะหนูว่าใช่
ครับ ตรงนี้เนี่ยที่บอกที่ที่หนูส้มบอกว่า
ค่ะ
ให้ขึ้นมาชั้นสองขึ้นมาชั้นสองนี่ชั้นสองนะ
ค่ะ
เราก็ยังไม่ได้เจออะไรมากมายนอกจากผู้หญิงที่ลอยไปลอยกำลังจะดันขึ้นไปชั้นสามอีก
แล้ว ใช่แล้วก็มีหัวเตียง
อ๋อ
หัวเตียง
อ๋อ หัวเตียงมีคน
เอาที่บอกว่าเป็น
หัวเตียงเมื่อกี้
ผู้หญิง
ใช่
และห้องพี่ชาย
ห้องพี่ชาย เจอแต่สัมภเวสีอยู่พี่แต่ว่าด้วยความห้องมันไม่มีคนอยู่เนาะมันก็สัมภเวสีอยู่ก็ไม่แปลก
อืม อืมพอเขามาเขาก็ออกไป
แต่มัน มาแล้วไปมาแล้วไปมันไม่ได้แบบอยู่ประจำอะค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือถ้าวิธีแก้นะคะก็คือพี่ชายมาให้สวดมนต์หน่อยมีชินบัญชรมีไตรสรณคม
อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสามกันเดี๋ยวชั้นสามเนี่ยผมขอขอกล้องขึ้นไปหน่อยดีกว่า ไปครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนอ่ะคุณคุณคุณแม็กเชิญด้านล่างก่อนเดี๋ยวผมขอขึ้นไปเอง
อ๋ออ๋อ ได้ครับ
ขอไปสำรวจดูก่อนว่าเราจะเจออะไรบ้างตอนนี้เรากำลัง
ขึ้นไปกับส้มใช่ปะ
ขึ้นไปชั้นสามนะฮะ
พี่เจ
เจออะไร
ผู้หญิงที่พี่เจเห็นห่อเขาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาแบบไม่ให้ขึ้นไป
ก็คือเขายืนอยู่นี่เลย
เออ
เนี่ยนะ
ตรงนั้นใช่เออ
ประจันหน้าเราเนี่ยนะ
ค่ะไม่รู้ว่าหนูจะขึ้น
ตอนนี้เขาเป็นไง
ตอนนี้เขา
ถอย เขาถอย
ตอนนี้เขาพยายามหลบมุมค่ะพี่เจ แล้วหนูขึ้นมาเห็นผู้ชาย
มีผู้ชายอีก
อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เอ่อพอหนูชี้เขาเขาก็ถอยไปนิดนึงแต่ว่า เขาเป็นผู้ชายที่ แต่งตัวคล้ายๆคุณคุณลุงตอนแรกที่หนูเห็นคุณตาตอนแรกที่หนูเห็นนะพี่เจ
อืม
แต่ว่าเขาดูหนุ่มกว่า
ตอนนี้เขามีใครสื่อสารได้บ้าง
มีผู้หญิงคนนั้นพยายามจะสื่อสารค่ะ
ว่าอ่ะขอทีละคนแล้วกันนะผู้หญิงคนนี้เป็นไงสวัสดีครับทำไมถึงมาอยู่นี่ครับ
อยู่ตรงนี้แล้วค่ะพี่เจ
ทำไมถึงมาอยู่นี่ครับ เป็นอะไรตายอ่ะทำไมถึงเลือกมาอยู่บ้านหลังนี้
เขาเอากูมา
ใครเป็นคนเอามาครับ
อาม่ามีหลานกี่คน
อาม่ามีหลานกี่คนครับ
อาม่ามีหลานกี่คนคะ
อาม่ามีหลานกี่คนครับ
หลาน เยอะ เยอะอยู่ครับ
เยอะเลย
ยเยอะ เยอะ ก็ครอบครัวหนึ่งก็มีลูก คนสอง คนเงี้ยครับ ถ้าเป็นหลานก็ อย่างต่ำก็
มีหลานเยอะมากครับ
เยอะมากด้วย เอ่อ
จะบอกว่าหลานเป็นคนเอามาอย่างเงี้ยเหรอ
คือผู้หญิงคนนี้เขาพยายาม ไม่รู้ว่าเขาเบี่ยงเบนประเด็นหรือเปล่านะพี่เจแต่เขาบอกว่าก็ถามมันดูสิว่า บรรพบุรุษมันมีลูกหลานกี่คน พี่เจในห้องมันมีอะไรเก็บไหมเขาบอกว่าไม่ให้เข้าไปในห้อง
ในในห้องมีอะไรที่เข้าไปไม่ได้ไหมครับ
เข้าได้เลยครับ
เข้าได้หมดเลยครับ
คือห้องใคร อุ้ย
เจออะไร
พี่เจ
เจออะไร
หนูเห็น ผู้หญิงคนเมื่อกี้
อือฮึ
กับผู้ชายคนเมื่อกี้
คนไหนคนไหนผู้หญิงคนเมื่อกี้คือผู้หญิงที่ดัก
คนคนเมื่อกี้คือผู้หญิงที่ดักเราอะ
อ่าอ่าด้านหน้ากับ
กับผู้ชายที่หนูเห็นตรงเนี้ย
อ่าผู้ชายเอาสองคนเมื่อกี้นี้นะอ่า
เขาพุ่งไปตรงนู้น
โดดล่ะอ๋อโดดหนีออกไปเหรอ
ใช่แล้วทำตัวเหมือน เหมือนแบบกำลังกินอะไรอยู่แต่แบบไม่รู้ว่ากินอะไรแต่ว่าปากเลอะเลือด
เหมือนปอบ
เออ
เหรอ
คล้ายๆเลยอะ
อ๋อ
หนูเลยตกใจหนูเลยลองเฮ้ยเพราะแบบ
แล้วเขามานั่งกินโชว์ทำไมอ่ะ
หนูว่าเขาอยากขู่เรามากกว่าพี่เจแป๊บนึงนะอ๋อพี่เจ
ให้เรากลัวเงี้ยเหรอ โอ้นี่ศาลนะฮะ โอ้นี่ตกใจ
แป๊บนึงนะหนูขยับของให้เขาก่อนนะ
นี่เหมือนมีราวตากผ้าอยู่
เดี๋ยวมันเป็นมันเป็น
ติด
underwear
ศาลโอ้นี่นี่ราวตากผ้าทั้งนั้นนะครับ
เราอยู่กับศาลเลยเราคือศาลไม่มีเจ้าที่พี่เจ ที่เขาบอกว่าอยากขึ้นมาเพราะเขากลัวว่าเราจะมาทำทุบศาลหรือไล่เขาออกจากศาลพี่เจ
คือกำลังจะบอกว่า ผีอยู่ในนี้แน่นอน
เขา ถูกเขายึดศาลไว้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
อ่าฮะ
ก็ไม่ได้กลัวเรานะ
อือฮึ
ผู้หญิงก็
ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินพี่เจ เมื่อกี้มัน
ลมมานะ นี่นะไม่รู้เสียงอะไรนะครับ
ขนลุกว่ะ
โอ้นี่ รวบรวมอยู่หน้าศาลเลย
มัน feel เหมือนปอบอ่ะพี่เจเพราะหนูปวดท้องมากเลยตอนเนี้ย
อันนี้อันนี้คือภาวะปอบที่จะมา สมมุติถ้าผมพูดนี้ว่ามารอบางสิ่งบางอย่างได้ไหม
ได้พี่ คนในบ้านนี้ ต้องระมัดระวังเรื่องไตเรื่องตับหรือว่าเรื่องอวัยวะภายในมากๆเลยนะคะ
อ่าฮะลำไส้มีไหม
ลำไส้ใช่
อืม
อวัยวะภายภายในช่วงท้องอะช่องท้อง
อ่า นี่แล้วเขาแล้วเขาอยู่ในศาลเหรอ
เขานั่งอยู่บนหลังคาบ้านนู้นแล้วเขานั่งหัวเราะกันนะพี่เจ
นู่นนะนู่นนะ
แล้วเขาอะ
อ่าฮะ
ชักนำดวงวิญญาณที่ ถึงคราวต่างๆอะ
อืม
หรือทั้งที่ไม่ถึงคราวต่างๆอะเข้าบ้าน
อือฮึ
ทำให้การค้าขายหรือการทำงานของคนในบ้านนี้แย่ลงตกต่ำลงเพราะว่าเหมือนเลี้ยงผีอยู่รอบบ้านเลย
มันกำลังจะทำให้พื้นที่นี้ร้างหรือเปล่า
จริงๆเขาอยากให้มันเป็นแบบนั้นด้วยซ้ำต่อให้มีคนอยู่ก็เหมือนไม่มีคนอยู่อะพี่เจ
อือฮึ แล้วอย่างอย่างนี้เนี่ย เขาคนละพวกกันกับสิ่งที่ทำให้ คุณแม็กฝันหรือเปล่า
คนละพวกกันค่ะ
คนละแยกนะอันนี้แยกนะ
สิ่งที่ทำให้คุณแม็กฝันเนี่ย
คาดว่าน่าจะมีที่มาที่ไปอย่างอื่นอยู่
ใช่
โอเคแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่อยเล่าเอาทีละเคสเอาเคสนี้ก่อนคือเคสเนี้ยมันเป็นของไม่ดีที่มันเข้ามาจากการนำเข้ามาของคนในบ้านแล้วมันก็อยู่สถิตอยู่กับบ้านนะพี่เจ
อ่า อือฮึ
พอเขาแบบ หลุดมาคำนึงใช่ปะล่ะให้ถามว่าบ้านนี้มีลูกหลานกี่คน
อืม
ซึ่งหนูไม่รู้ว่ามันเป็น feel ของอาม่าเอาเข้ามาเองโดยที่มาจากติดมากับพระติดมากับสิ่งของติดมากับของขลังหรือเปล่า
อืม อือฮึ
หรือมันมาจากลูกหลาน
อืม
ซึ่งอันนี้หนูไม่ทราบ
อือฮึ
แต่เขาเขาขยายปมให้เรามานิดนึงก็คือว่า เป็นของที่ห้อยคอได้